พระภิกษุยืนขวางกลางถนนบนดอยสุเทพ ไม่ใช่เพื่อขอรับบิณฑบาตแต่เพื่อหยุดรถตำรวจที่กำลังไล่ล่าหญิงสาวคนหนึ่ง ทุกคนคิดว่าเขาเพียงขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แต่สิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่นั้น มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เหนือความคาดหมาย ในมือของหญิงสาวที่ถูกไล่ล่ามีกระเป๋าสตางค์ธรรมดาธรรมดา แต่จู่ๆมันก็เรืองแสงออกมา แสงนั้นไม่ได้ส่องสว่างแค่ถนน แต่มันเปิดประตูไปสู่อีกมิติหนึ่ง พร้อมกับปริศนาที่กำลังจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าสตางค์ใบนั้น และทำไมพระรูปนี้ถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องมัน ฤดูฝนปกคลุมดอยสุเทพ เมฆหมอกลอยต่ำเรี่ยยอดไม้ ถนนขึ้นเขาคดเคี้ยวและเปียกชื้น พระภิกษุรูปหนึ่งยืนนิ่งอยู่กลางถนน จีวรสีส้มเข้มตัดกับสีเทาของถนนยางมะตอย สายตาของท่านจับจ้องไปเบื้องหน้า ใบหน้าของท่านสงบนิ่งเกินกว่าจะคาดเดา เบื้องหลังของท่านคือป่าเขียวชอุ่มและวัดที่เงียบสงบ แต่ข้างหน้าของท่านไม่ใช่ความสงบ เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องดังมาจากด้านล่าง รถตู้ของตำรวจสองคันกำลังพุ่งขึ้นมาด้วยความเร็วสูง ไซเรนดังหวีดหวิวแสบแก้วหู แสงสีฟ้าและแดงสาดส่องไปทั่วบริเวณ รถตู้คันแรกเบรกกระทันหัน เสียงยางบดถนนดังเอียดอาร์ตบาร์ลึกเข้าไปในความเงียบ ตำรวจคนขับเปิดกระจกออกมา ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เดือดดาล หลบไปพระ นี่มันการปฏิบัติหน้าที่ แต่พระภิกษุรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่ไหวติง ราวกับเป็นเสาหินที่ฝังรากอยู่ในดิน รถตู้คันที่สองหยุดตามมาอย่างกระชั้นชิด นายตำรวจผู้ใหญ่ลงมาจากรถ เขาก้าวเท้าเข้ามาใกล้พระภิกษุ เหงื่อผุดขึ้นที่หน้าผากของเขา ความอึดอัดเริ่มก่อตัวขึ้นในอากาศ ไม่มีใครกล้าแตะต้องพระสงฆ์ มันเป็นข้อห้ามที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรม ชายคนนั้นรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหยุดนิ่ง ความกดดันแผ่ซ่านมาจากดวงตาที่สงบนิ่งของพระภิกษุ จนเขาต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ในหูของเขามีแต่เสียงหวีดหวิวจากไซเรน และเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นระรัว ในจังหวะนั้นเอง พระภิกษุค่อยๆยกมือขวาขึ้นมาอย่างช้าๆ ราวกับกำลังแสดงท่าทีบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ นิ้วชี้ของท่านชี้ไปที่ข้างทาง ไม่ใช่พื้นดิน แต่เป็นป่าทึบที่ไร้ทางเข้า นายตำรวจขมวดคิ้วอย่างสงสัย ก่อนที่เขาจะรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง เปื้อนโคลน โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เธอคือแพทองธาร ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว เธอกำลังก้มลงต่ำ พยายามซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจทุกคนต้องผงะ ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวของเธอ แต่เป็นสิ่งที่เธอถืออยู่ในมือ มันคือกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆที่กำลังมีแสงสว่างเรืองรองออกมาอย่างน่าประหลาดใจ นายตำรวจผู้ใหญ่รีบหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา เขาพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ พบเป้าหมายแล้วอยู่กับพระมีบางอย่างแปลกๆแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ กระเป๋าสตางค์ในมือของแพทองธารก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้ง แสงนั้นไม่ใช่แสงธรรมดา มันเป็นสีเขียวมรกตเรืองรอง ส่องสว่างจนทุกอย่างรอบตัวดูซีดจาง ราวกับว่าเวลาและสถานที่กำลังบิดเบี้ยว พระภิกษุรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง สายตาของท่านไม่ได้มองไปที่แพทองธาร แต่จับจ้องไปที่แสงสีเขียวนั้น บนใบหน้าของท่านไม่ได้มีความแปลกใจหรือความกลัว มีเพียงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในขณะเดียวกัน ตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในรถก็เริ่มกระสับกระส่าย พวกเขาได้ยินเสียงของนายตำรวจผู้ใหญ่จากวิทยุ แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ามันเกินกว่าที่พวกเขาจะทำความเข้าใจได้ บางคนยกปืนขึ้นเล็ง แต่ก็ไม่มีใครกล้าลั่นไก ความสับสนและความกลัวแผ่ซ่านไปทั่ว ทันใดนั้น เสียงซาบซ่าเหมือนไฟฟ้าสถิตก็ดังขึ้นในอากาศ แสงสีเขียวจากกระเป๋าสตางค์พุ่งออกมาเป็นลำแสง ตรงเข้าไปยังป่าทึบด้านหลังของแพทองธาร เมื่อลำแสงนั้นสัมผัสกับต้นไม้ กิ่งไม้และใบไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวก็กลับมามีชีวิตชีวา ดอกไม้สีขาวที่ไม่เคยเห็นก็ผลิบานขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง นายตำรวจทุกคนยืนนิ่งราวกับถูกสาป พวกเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นี่ไม่ใช่คดีอาชญากรรม แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่พวกเขาไม่เคยเรียนรู้ในโรงเรียนตำรวจ แพทองธารเองก็ดูเหมือนจะตกใจไม่แพ้กัน เธอจ้องมองกระเป๋าสตางค์ในมือด้วยความประหลาดใจ เธอไม่ได้เป็นเจ้าของกระเป๋านั้น เธอแค่หยิบมันขึ้นมาเจอในป่า หลังจากที่วิ่งหนีการไล่ล่ามาอย่างเหน็ดเหนื่อย ในตอนนั้นเอง พระภิกษุจึงเริ่มขยับ ท่านเดินเข้าไปหาแพทองธารอย่างช้าๆ ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา ท่านเอื้อมมือไปหาเธอ ไม่ใช่เพื่อแย่งชิงกระเป๋า แต่เพื่อปลอบประโลมเธอ แพทองธารเงยหน้าขึ้นมองพระภิกษุ น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาดเมื่ออยู่ต่อหน้าท่าน ราวกับว่าท่านคือผู้พิทักษ์ของป่าเขาแห่งนี้ ไม่ใช่แค่พระภิกษุธรรมดา แต่คือสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ เมื่อมือของพระภิกษุแตะลงบนมือของแพทองธาร แสงสีเขียวก็ยิ่งสว่างจ้าขึ้นไปอีก ทั้งสองคนถูกห้อมล้อมด้วยแสงนั้น ตำรวจที่อยู่ห่างออกไปต้องยกมือขึ้นบังตา แสงนั้นไม่ได้ร้อน แต่มันให้ความรู้สึกอบอุ่นและสงบอย่างน่าประหลาดใจ มันไม่ได้ทำให้พวกเขาหวาดกลัว แต่มันทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้กับพลังงานบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อแสงนั้นจางลง ทั้งแพทองธารและพระภิกษุก็หายไป ไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่ นอกจากดอกไม้สีขาวที่บานสะพรั่งอยู่บนพื้นหญ้า และความเงียบที่เข้ามาแทนที่ ตำรวจนายใหญ่ยืนตะลึงอยู่ที่เดิม เขาหันไปมองลูกน้องของเขา ทุกคนต่างก็มีสีหน้าเดียวกัน สับสน ประหลาดใจ และรู้สึกเหมือนว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่รู้ว่าจะต้องรายงานอะไร จะบอกว่าผู้ต้องสงสัยหายไปในอากาศพร้อมกับพระสงฆ์ได้อย่างไร จะอธิบายปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เพิ่งเกิดขึ้นได้อย่างไร สายลมเย็นพัดผ่าน พาเอาความเงียบสงบกลับคืนสู่ดอยสุเทพ ถนนขึ้นเขายังคงเปียกชื้น แต่ไม่มีร่องรอยของการไล่ล่าหรือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ราวกับว่ามันเป็นเพียงภาพมายา แต่ในใจของตำรวจทุกคน เรื่องราวนี้จะถูกจารึกไว้ตลอดไป เป็นเรื่องราวที่อยู่เหนือเหตุผล เป็นเรื่องราวที่พวกเขาไม่อาจลืมเลือนได้ นายตำรวจผู้ใหญ่เดินกลับมาที่รถตู้ เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่นั่งลงในที่นั่งคนขับและกุมพวงมาลัยไว้แน่น ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เขาไม่รู้จะอธิบายเหตุการณ์นี้กับใครได้ และใครจะเชื่อเรื่องที่เขาเพิ่งเห็น นายครับเราเราจะทำยังไงดีครับตำรวจหนุ่มอีกคนถามขึ้นด้วยเสียงที่สั่นเครือ เราเราจะลืมเรื่องนี้ซะนายตำรวจผู้ใหญ่พูดด้วยเสียงที่แหบแห้งลืมทุกอย่างที่เราเห็นที่นี่และกลับไปที่สถานี แต่เขาเองก็รู้ดีว่าไม่มีใครจะลืมเรื่องนี้ได้ มันเป็นเรื่องที่เกินกว่าจะอธิบายด้วยตรรกะหรือเหตุผล พวกเขาเพิ่งเป็นพยานในเรื่องที่อยู่เหนือธรรมชาติ เรื่องที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของพวกเขาที่มีต่อโลกนี้ไปตลอดกาล ในวันรุ่งขึ้น ข่าวการหายตัวไปของแพทองธารก็แพร่สะพัดไปทั่วประเทศ แต่ไม่มีใครรู้ความจริง สื่อมวลชนรายงานว่าเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายหรือถูกลักพาตัว แต่ไม่มีใครกล่าวถึงพระภิกษุหรือแสงสว่างสีเขียว นายตำรวจทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ มันไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะพูดคุยกันได้ง่ายๆ มันเป็นความลับที่ผูกมัดพวกเขาไว้ด้วยกัน เป็นความลับที่ทำให้พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว ขณะที่โลกภายนอกวุ่นวายกับการตามหาแพงทอาน นายตำรวจผู้ใหญ่ก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่ดอยสุเทพอีกครั้ง เขาเดินขึ้นไปบนถนนที่เคยเป็นที่ตั้งของเหตุการณ์ ต้นไม้และพุ่มไม้ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่เมื่อเขาเดินไปใกล้ๆ เขาก็พบว่าดอกไม้สีขาวที่ไม่เคยเห็นยังคงบานสะพรั่งอยู่บนพื้นหญ้า มันไม่ได้เหี่ยวเฉาเหมือนดอกไม้ทั่วไป แต่มันยังคงสดใสและมีชีวิตชีวา เมื่อเขาเอื้อมมือไปสัมผัสดอกไม้เหล่านั้น เขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา มันเป็นความรู้สึกที่สงบและอบอุ่น และในหูของเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจของเขาเอง เสียงนั้นพูดว่า อย่ากลัวมันไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น นายตำรวจผู้ใหญ่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน เขารู้สึกว่าความสงสัยและความสับสนที่เคยมีค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้ง เขาเริ่มตระหนักว่าโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เขารู้ เขาไม่ได้เป็นแค่ตำรวจที่ไล่จับผู้ต้องหา แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เรื่องราวที่เชื่อมโยงมนุษย์กับธรรมชาติ เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่อยู่เหนือเหตุผล เรื่องราวที่เขายังคงต้องค้นหาคำตอบต่อไป เขากลับลงจากดอยสุเทพด้วยหัวใจที่เบาลง เขาไม่ได้กลับไปทำงานเป็นตำรวจเหมือนเดิม แต่เขายื่นใบลาออกและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาและธรรมชาติ เขาไม่ได้บอกใครว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น แต่เขารู้ดีว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ส่วนแพทองธาร เธอก็ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เธอไม่ได้อยู่ในป่าบนดอยสุเทพอีกต่อไป แต่เธออยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและเงียบสงบ เธอพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางดอกไม้สีขาว และมีพระภิกษุรูปนั้นนั่งอยู่ตรงหน้าเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่มองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เธอยังคงถือกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไว้ในมือ และรู้สึกถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากมัน เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว การเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และการเดินทางครั้งนี้จะพาเธอไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับโลก และเกี่ยวกับตัวของเธอเอง เรื่องราวของพระภิกษุที่ไม่ได้มาเพื่อขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ แต่มาเพื่อเปิดเผยความจริงบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจของพวกเขา เรื่องราวที่ไม่มีใครจะลืมได้ลง และยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการคลี่คลาย และนี่คือเรื่องราวที่จะถูกเล่าขานต่อต่อไป ในสายลมที่พัดผ่านยอดดอยสุเทพ ตลอดไป ปีแล้วปีเล่าผ่านไป เรื่องราวของเหตุการณ์บนดอยสุเทพกลายเป็นเพียงตำนาน ถูกเล่าขานในหมู่ตำรวจไม่กี่คนที่เป็นพยาน แต่ไม่มีใครกล้าพูดความจริงทั้งหมด สำหรับนายตำรวจผู้ใหญ่ที่ลาออก เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายในกระท่อมเล็กๆท่ามกลางป่าเขา เขาไม่ได้ออกตามหาคำตอบอีกต่อไป แต่เขาใช้ชีวิตเพื่อทำความเข้าใจกับความจริงที่เขาได้รับในวันนั้น ความจริงที่ว่าโลกนี้มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นด้วยตา เขารู้สึกได้ถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ กับต้นไม้ทุกต้น กับสายลมทุกสาย เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ของป่า ดูแลความสงบและความสมดุลที่อยู่ภายใน ในขณะเดียวกัน แพทองธารก็ใช้ชีวิตอีกด้านหนึ่งของโลก เธอไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิม เธอไม่ได้ต้องการอำนาจหรือชื่อเสียงอีกต่อไป เธอใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้จากกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆที่ยังคงส่องแสงสีเขียวเป็นบางครั้ง กระเป๋าใบนั้นพาเธอไปสู่สถานที่ต่างๆไม่ใช่ด้วยการเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเดินทางในจิตสำนึก เธอได้เห็นความงามของโลกที่ไม่มีใครเคยเห็น เธอได้สัมผัสกับความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเธอ และเธอได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับพวกเขา เธอเรียนรู้ว่าพลังที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นั้นไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันเป็นพลังของธรรมชาติที่แท้จริง มันคือการเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่ง พลังที่ทำให้ทุกอย่างดำรงอยู่และขับเคลื่อนไป เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมพระภิกษุจึงยืนขวางรถตำรวจในวันนั้น ท่านไม่ได้ต้องการปกป้องเธอ แต่ท่านต้องการปกป้องกระเป๋าสตางค์ใบนั้น และพลังที่อยู่ในนั้น ท่านต้องการให้มันไปอยู่ในมือของคนที่คู่ควร และในที่สุด เธอก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของภารกิจ กระเป๋าสตางค์ส่องแสงเป็นครั้งสุดท้าย แสงนั้นไม่ได้พุ่งออกไป แต่มันแผ่ซ่านออกมาจากตัวกระเป๋า รวมตัวกันเป็นรูปทรงที่คุ้นเคย มันคือพระภิกษุรูปนั้น ท่านปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธอ แต่ไม่ใช่ในรูปแบบของมนุษย์ แต่เป็นในรูปแบบของพลังงานบริสุทธิ์ ท่านยิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอทำได้แล้ว เสียงของท่านดังขึ้นในจิตใจของเธอ เธอได้เรียนรู้ความจริง แพทองธารน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงได้พบกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นชะตากรรมที่เธอต้องเผชิญ ท่านยืนอยู่ตรงหน้าเธอเพียงไม่นาน ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆจางหายไป และในที่สุดก็เหลือเพียงแสงสีเขียวที่สว่างจ้า เมื่อแสงนั้นจางหายไป กระเป๋าสตางค์ก็กลับมาเป็นแค่กระเป๋าสตางค์ธรรมดา ไม่มีแสง ไม่มีพลัง แพทองธารรู้ดีว่าภารกิจของเธอจบลงแล้ว แต่การเดินทางของเธอยังคงดำเนินต่อไป เธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อแบ่งปันความรู้ที่เธอได้รับ เธอไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติ แต่เธอสอนผู้คนให้รู้จักความสัมพันธ์กับธรรมชาติ สอนให้พวกเขารักและปกป้องโลกใบนี้ และเรื่องราวของเธอไม่ได้ถูกเล่าขานในประวัติศาสตร์ แต่ถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คน ที่พร้อมจะเปิดรับความจริงบางอย่างที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจของมนุษย์ ในที่สุด โลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และดอยสุเทพก็ยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนไม่ได้มองดอยสุเทพเป็นแค่ภูเขาอีกต่อไป แต่พวกเขามองเห็นถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายใน และพวกเขาเริ่มที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่า ธรรมชาติ นั่นคือเรื่องราวที่ไม่ได้มีจุดจบ แต่เป็นเรื่องราวที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ตราบเท่าที่โลกยังคงหมุนต่อไป เมื่อแพทองธารกลับมาสู่โลกอีกครั้งหลังจากการเดินทางในจิตสำนึกที่ยาวนานเธอพบว่าตัวเองยืนอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งที่คุ้นเคย ไม่ใช่ดอยสุเทพที่เต็มไปด้วยป่าเขาอันเขียวชอุ่มแต่เป็นยอดเขาแห่งความเข้าใจที่เธอได้สั่งสมมาตลอดหลายปี เธอไม่ได้มีกระเป๋าสตางค์ที่เรืองแสงอีกต่อไป แต่ในใจของเธอมีแสงสว่างที่เจิดจ้ายิ่งกว่าสิ่งใดๆ เธอเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ เธอไม่ได้สร้างอาณาจักรทางการเมืองขึ้นมา แต่เธอได้สร้างอาณาจักรทางจิตวิญญาณขึ้นมา เธอได้รวบรวมผู้คนที่มีจิตใจเดียวกัน ผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจโลกและธรรมชาติ และเธอได้สอนพวกเขาให้รับฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เธอไม่ได้สอนเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ แต่เธอสอนให้ผู้คนได้เรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เธอสอนให้พวกเขารู้จักการให้อภัย การปล่อยวาง และการอยู่ร่วมกับทุกสรรพสิ่งอย่างสงบสุข ในที่สุด โลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเรื่องราวของพระภิกษุที่ยืนขวางรถตำรวจ ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีจุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ สำหรับผู้ที่พร้อมจะเปิดใจรับความจริงที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ในวันหนึ่ง ชายชราคนหนึ่งเดินขึ้นไปบนยอดดอยสุเทพ เขาคืออดีตนายตำรวจผู้ใหญ่ เขาหยุดยืนอยู่ตรงที่ที่เขายืนอยู่เมื่อหลายสิบปีก่อน เขายิ้ม ไม่ได้ยิ้มด้วยความรู้สึกเศร้า แต่ยิ้มด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ เขารู้ดีว่าการเดินทางของเขาไม่ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ว่ามันได้พาเขามาถึงจุดที่เขาควรจะอยู่ เขาไม่ได้ต้องการคำตอบอีกต่อไป เพราะเขาได้พบกับความจริงในใจของตัวเองแล้ว เรื่องราวของเขา เรื่องราวของแพทองธาร และเรื่องราวของพระภิกษุรูปนั้น ได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว เป็นเรื่องราวของความเข้าใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด และจะถูกเล่าขานต่อๆไปในสายลมที่พัดผ่านยอดดอยสุเทพ ตลอดไป